Roithai Idea สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรอยไทยไอเดียวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับวุ้นแบบไทยๆแต่เราจะใส่ไอเดียเข้าไปให้สวยงามยิ่งขึ้นเราจะเรียกมันว่าวุ้นสลับสีค่ะ ก่อนอื่นคุณผู้ชมก็จะนำกะทิอบควันเทียนของเราลงไปใส่หม้อก่อนนะคะ ตั้งให้ร้อนนะคะไม่ต้องให้เดือดพล่านตั้งน้ำเดือดแล้วก็พักเอาไว้เมื่อน้ำของเราพร้อมแล้วเราจะนำวุ้นนะคะผงวุ้นใส่ลงไปนำน้ำใบเตยสีเขียวสดใสของเราใส่ลงไปด้วยนะคะ ผสมน้ำตาลทรายสำหรับชั้นที่เป็นวุ้นสีเขียว เราก็จะมีเครื่องปรุงแค่นี้ต่อมานะคะนำผงวุ้นใส่ลงไปในกะทิที่อบควันเทียนหอมมาแล้วนะคะคนให้เข้ากันเติมเกลือป่นนะคะชิมรสกำลังพอดีพอดีแล้วก็น้ำตาลทราย ไม่ต้องหวานมากนะคะฝั่งกะทิอันนี้จะเป็นหวานปลาแรมปลาแรมคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะคะเราจะนำวุ้นออกมาเทพักไว้และนำกะทิ มาเทพักไว้ในชามเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมจะหยอดกะทินะคะซึ่งเป็นวุ้นเรียบร้อยแล้วตั้งทิ้งไว้ให้เย็นสักพักค่ะเมื่อวุ้นชั้นที่1แข็งแล้วเราจะนำวุ้นชั้นที่2สีเขียวนะคะเทลงไป เมื่อตั้งทิ้งไว้ให้เย็นสักพักเราจะเทชั้นที่3แล้วก็ต่อไปมันก็จะเป็นสลับสีกันเมื่อทิ้งไว้ให้เย็นนะคะคุณผู้ชมหรือสามารถแช่ตู้เย็นก็ได้คุณผู้ชมก็ตกแต่งจานสวยๆนะคะด้วยดอกอะไรก็ได้แล้วก็เสิร์ฟ เอาละค่ะพบกับรอยไทยไอเดียได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ